สวัสดีค่ะผอ
สวัสดีค่ะคุณแม่
พอดีจะ พาลูกย้ายมาสมัครเข้าเรียนที่นี่ค่ะผอเผื่อผอจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ
มีคำกล่าวมากมายบนโลกนี้ ประโยคนึงที่กล่าวว่า คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกสิ่งที่จะทำได้ ฉันไม่เคยเข้าใจ เพราะฉันมีแม่ที่แสนดี และมีพ่อที่เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างให้ฉันเสมอ จนวันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
แม่หนูขอไปหาพ่อนะคะ พ่อรอหนูด้วย พ่อรอหนูด้วยค่ะ พ่อคะหนูขอไปด้วยนะคะ หนูอยู่บ้านหนูเบื่อ
เออ พ่อให้หนูไปด้วยก็ได้แต่ว่าหนูต้องอยู่แต่ในรถนะลูก
โอเคค่ะ
ผมขอขอบคุณพ่อกำนันมากๆนะครับ นี่เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมดำเนินการต่อให้เองครับ
ทุกอย่างที่ฉันเห็นมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เป็นเลย
โอ้เป็นไรหรือเปล่าลูกไม่สบายหรือเปล่า
พ่อรู้ใช่ไหมคะ ว่าสิ่งที่พ่อทำมันผิด มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อ๋อ มันเป็นเรื่องปกติของสังคมนี่ลูกใครเขาก็ทำกัน
คนอื่นทำเราต้องทำด้วยเหรอคะพ่อ พ่อรู้ไหมคะ ว่าสิ่งที่พ่อทำมันทำให้หนูผิดหวังในตัวพ่อมากแค่ไหน พ่อสอนให้หนูเป็นคนดี ทำดี แต่พ่อกลับทำไม่ดีซะเอง พ่อไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอคะ
แต่ที่พ่อทำอ่ะก็ทำเพื่อครอบครัวเรานะ
แต่หนูไม่ต้องการ มันเป็นเงินที่อยู่บนความทุกข์ของชีวิตคนอื่น เงินสกปรก
หนูนะ
ตั้งแต่วันนั้นความสุขในชีวิตฉันก็หายไป
รู้ไหมคะว่าสิ่งที่พ่อทำมันทำให้หนูผิดหวังในตัวพ่อมากแค่ไหน
คุณ ผมว่าผมจะไปมอบตัวนะ
คุณคิดดีแล้วใช่ไหมคะ
ผมทนเห็นลูกของเราเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วคุณ
ข่าวด่วนค่ะ กำนันวิน กำนันผู้มีอิทธิพลในจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ได้มอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ฐานรับสินบนจากกลุ่มนายทุนค้าไม้เถื่อนในท้องถิ่นค่ะ
เฮ้ยยากอ่ะ เฮ้ยพวกแกพรุ่งนี้สอบนี่แล้วว่าเราอ่านไม่ได้แน่เลย
เออเราก็ทำไม่ได้
อืมเราก็ทำไม่ได้
ได้ข่าวว่าพ่อยายน่าติดคุกนี่
เออพ่อมันรับสินบนไม่ใช่หรอมันอาจจะเหมือนพ่อมันก็ได้
เออพรุ่งนี้ก็ใกล้สอบแล้วไม่ใช่หรอ
เราลองเอาเงินไปให้มันไหมแล้วก็ขอลอกข้อสอบกับมัน
อืม
เออ
เฮ้ยพวกเราขอลอกด้วยได้ปะ
ลูกไม้อะคงหล่นไม่ไกลต้นหรอกมั้ง พ่อเราทำผิดเรายอมรับ แต่ที่พวกเธอทำก็ไม่ต่างอะไรจากพ่อเราเลย เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะทำได้ ขอโทษพวกเธอด้วยนะ
หากคนที่คุณรักเป็นต้นแบบในทางที่ไม่ถูกต้อง คุณเลือกที่จะไม่รับต้นแบบนั้นได้ จงเลือกทำและเลือกเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะเวลาไม่สามารถย้อนกลับ และคุณไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้อีกแล้ว
ขอโทษด้วยนะคะ ผอว่าโรงเรียนเราคงไม่เหมาะกับลูกคุณแม่หรอกค่ะ
รักไม่รับ